พี่บอลค่ะเมื่อกี้แอบได้แค่ห้า บาท เออมันน้อยลงหลุดออกมาด้วย โอเคไหม ไม่ตาย โอเค
เดี๋ยวนะ อ้าวทรมานตัวเอง อะไรบังคับบอกต้องมาเต็มใจเต็มใจ สวัสดีครับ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 
จริงๆนะคะท่านใดถ่ายเซลฟี่กับอาจารย์นะคะก็จะ ส่งได้เลยนะคะ add ไลน์มีรางวัลให้ด้วยนะคะเชิญเลยนะคะวันนี้
แล้วก็เข็มหนึ่งเนี่ยไป
ค่ะ
อสมมาช่วย
ท่าน รองนายกรัฐมนตรีของเราท่านอนุทิน
ขอบคุณมาก แล้วฉีดได้ยัง
ชาญวีรกุล
ฉีด ประเทศไทยเราวันนี้ปลอดภัย จาก การเสียชีวิตและป่วยหนักก็เพราะของกระทรวงสาธารณสุข กลับไปที่บ้านก็เหมือนกันก็บอก คนที่บ้านโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ ชอบ
ภาพ โอ้เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ภาพแห่งความประทับใจนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับท่านอนุทิน
ท่านครับสำหรับภารกิจวันนี้ของกระทรวงสาธารณสุขวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับวันนี้
ครับวันนี้ก็มาติดตามการฉีดวัคซีนเข็มสาม ให้กับพี่น้องประชาชนใน พื้นที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ว่ากันจริงๆก็คือ เรากำลังทำการรณรงค์ฉีดเข็มสามให้กับ พี่น้องประชาชนทุกคนที่ อยู่ในช่วงจังหวะที่รับเข็มสามได้ก็คือผู้ที่ได้รับวัคซีนคู่จาก ซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกานะครับมาจนถึงเดือนกันยายน ตอนนั้นเนี่ย ก่อนที่จะมีเรื่องโอไมครอนเนี่ย เราก็จะ เว้นระยะเข็มสองกับเข็มสามประมาณ หกเดือนนะครับแต่ว่าพอมีโอไมครอนเนี่ยทาง เราก็ได้ทำการศึกษาแล้วก็มี มติว่า สามเดือนก็ต้องมาฉีดเข็มสามแล้วเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและตอนนี้เนี่ยการบริหารจัดการวัคซีนของเราก็ ตอนนี้ไม่ไม่กังวลเรื่องวัคซีนส่งมาไม่ทันหรือว่าวัคซีนไม่มีแล้วนะ
โอไมครอนไหมครับเนี่ย
โอ้เป็นห่วงสิครับเป็นห่วงเพราะว่า
ครับ
มันก็เป็นไวรัสที่เริ่ม มาคุกคามคนทั่วโลกประเทศไทยยังไง ก็ เราก็พยายามในการคัดกรอง
ครับ
แล้วก็เฝ้าระวังเต็มที่นะครับ
ครับ
ตอนนี้คนที่เดินทางเข้ามานะมีโอไมครอนติดมาแล้วก็ แยกตัวมาแล้วก็ทำการรักษาไม่ให้หลุดเพ่นพ่านไปไหน
ครับสำหรับที่ว่าเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้เรามีมาตรการป้องกันไหมครับในการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชน
ก็อย่างที่บอกไงใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ อย่าไปอยู่ในคนกลุ่มหมู่มากเยอะๆอย่าใช้ภาชนะร่วมกัน น้ำแข็งแก้วจานเนี่ยต้องแยกกันนะอย่าไปอย่าไปร่วมกันแล้วก็ อยู่กับครอบครัวดีที่สุดนะครับ